สบายดีจ้าพี่น้อง สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงคือเก่าเนาะพี่น้อง เฮ้ยสี FC ย้องว่า <coughs> เขตสาวสีได้ผัวนี่ฮู้การฮู้งานว่าซั่น มันก็สิเริ่มสบายอีกแล้วพี่น้อง มันน่ะมันบ่เฮ็ดกินแล้วช่วงนี้ ไผเป็นคนเฮ็ดเฮ้ย ผัว
ไปย่อง เฮ้ย กูอยากเฮ็ดอีกแล้วเฮ้ยเอ้ย
อันเฮ็ดเพราะว่า
เฮ็ดกินแล้ว มีคนย่อง เออ กูไปเฮ็ดดอกเฮ้ยบัดนี้นะ
เฮ็ดเพราะว่าบ่แซ่บบ่สี
เฮ็ดก็ว่าบ่แซ่บ ว่ามันเค็ม เฮ็ดดอกวันนี้
บัดพี่เฮ็ดเพราะว่าแซ่บบ่ พ่อเฒ่าย้องเจ้าพี่เอ้ย <coughs> ขี้บ่หักจักก้อน <coughs> มาย้องให้เฮาฟังว่ามันน่ะเฮ็ดกินแซ่บ แพงลูกแพงเมีย มีแต่เมียนั่นบ่แพงมัน สีมึงแพงพี่บ่ เอ้า อีเหน่า เออ อันไก่มันก็ฮู้ ไก่มันก็ฮู้ นี่นะพี่ ไก่มันก็ฮู้จักเฮ็ดกินตัวหนึ่ง เห็นมันสิเฮ็ดกินสองสามคาบ มันคนฉลาด อุ้ย ย้องลูกเขยขี้บ่หักจักก้อน อีสีก็เลยกลายเป็นขี้เน่าเลย เฮ็ดกินก็เค็มๆ ว่าซั่น
สิได้อยู่เนาะอันนั้นน่ะ
บ่แพงลูกแพงผัวว่าไปแล้วบาดนี้ แม่นอีหลีติสี มึงก็บ่แพงอีหลีติ
บัดนอน อ่อยเอาปานเด็กน้อยว่าซั่น ได้กล่อมนอนว่าซั่น
ไผว่า
ว่าก็ผัวโตให้ว่า
บัดผัวเพิ่นกล่อมมันเมียนอนบ่ ลูกเขยลูกสาว บัดแม่ได้ บัดนี้กล่อมผัวนอนบ่แม่น่ะ บ่ยายแปร
กล่อมนอน กล่อมมาขมำมานอน อันนี้กะขมำก็ได้ ตื่นเช้ามาหาย
มันเป็นหยังมันจั่งไห้น่ะ
ว่าไห้ บ่อยากให้แม่ไปลกกล้าดำนา
โอ้ มันอยากให้แม่สบาย บ่ตีมันแหละ <laughs> ถืกตา ยินบ่พี่ ถืกตากรรมการแล้ว เจ้านี่เฮ็ดกินกะแซ่บแล้ว
ก็ยายเฮ็ดกินแล้วเฮ้ยเอ้ย
แม่นสิคืออันอีซีว่าจะเฮ็ดกินกะเค็มเค็มว่าอีกับแม่ว่าซั่น ลูกเขยน่ะเฮ็ดแซ่บ แม่เฒ่าว่าลูกเขยเฮ็ดแซ่บอยู่บ่บัดนี้
โอ้ย ก็แซ่บเบิดไปเบิดทุกคนนั่นแหละ
<laughs> บ่หม่ำ หม่ำ ฟังสาวสิถามนี่ บักหำก็อยากเมืออยู่นำแม่มึงอยู่ ฮะ บ่อยากเมือบ่ คันเขามาเอาได้สิเมืออยู่ เมือหรือบ่เมือ ถามบักอีดูบัดนี้ ถามมันดู มึงอยากไปอยู่นำแม่มึงอยู่ สิถามดูหา
ตอบแม่
คนตอบบ่อยู่ คนอยู่บ่ฮู้สิตอบจั่งใด อันนี้คนตอบก็อยู่ คนอยู่บ่ เด้น่ะ กินน่ะ โจกกินน่ะลูก กับแจ่วนะ กับอิหยังไอ้ซี กินน่ะ กินโลด มันสิไปปะมึงแล้ว มึงฮู้อยู่บ่หาหม่ำ มึงสิบ่เห็นบักอีได้บาดนี้นะ มันสิไปกรุงเทพฯนำแม่มัน แม่มันสิมาเอาไปกรุงเทพฯกรุงไทยนำแล้ว เล่นนำกันเด้อ จักหน่อยบ่ได้เห็น บ่ได้เล่นนำบักอีได้หั่น ห่วย มื้อเฮ็ดบัตรแล้วแหละ บ่แล้ว สิคิดฮอดบักอีอยู่ หัวแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่มีหมู่เล่น หามึงจะว่ากูหายอีกแล้วเนาะ
เพื่อนอยู่ลุ่มเด้ รถก็ขโมยขโมยลงมา
คืออย่างเขาแหละ อีซูซุคันนี่สิเหยียบรถกูน่ะบ่จักอีนี่ ห่วย อยากกินข้าวก็ไปกินได้อลูกเอ้ย โอ้ย ก็บ่มีแหละ สิเอ้ย กูคิดฮอดฮ้านน่ะเด้ เออ จักมื้อกูสิมา กูสิอัน อิหยังมันก็ขาด อิหยังมันก็หักนะ พ่อพี่ เออ อันนั้นมันนะ ซื้ออยู่ไสเนี่ย นาหวาพุ้
นาพอง
นาพองพุ้ เท่าใดนั่นนะ
320 ไปถามในร้านช่าง 450
เอาในตัวเก่า ตัวเก่ามันหัก
ก็บ่คือกันเนาะ ตัวเก่ามันมากับรถไถแหละเนาะ
บ่ ตัวเก่าน่ะมันหักแล้ว
ตัวนี้บ่ได้ ตัวนี้บ่ได้
มันบ่ได้
บ่เข้า น็อตบ่เข้าน็อตบ่เข้าหู
ลื่นก็น้อยเดียวนึง
สิบ่ได้ไปเปลี่ยนบ่ เอาห้องใส่แต่ว่า มึงแพงบักอีอยู่หม่ำ แพงบ่ โอ้ยหม่ำ มากินได้ไหมข้าวนี่อี โจ๊กกินได้ไหมลูก
จะติดใจบ่เฮ้ย นั่นนะเฮ้ย
มันแซ่บเด้อเว้ย
อะไรไปซื้อเตี๋ยวล่ะซื้ออันนั้นมาให้กูอันนี้เด้อ ซื้อมาฝากเด้อ
บ่หับฝากนะ ขี้คร้านหิว
บ่อันนั้น กูให้ซื้ออันนั้น ซื้ออันนั้นอยู่ปากซอง
ซื้อหยัง
ซื้ออัน หน่อไม้เผา
เขาบ่ได้ไป
โอ้ย อยู่บ่มีเวียกหลาย หน่อไม้เต็มกอเอามาเผากูว่า ไปซื้อมันเสียเงินหยังน้อ อยากพะอยากหน่อไม้เผา บ่แนวสิเว้าเด้อค่ะ เบิ่งคักแหละ
ถ้าอยากกินแต่เฮิงแล้ว
เอาในกอนะ ยายแปมาเผาเอาแล้วก็ซอยซุป อยากกินซุปบ่ อีแม่ซุปอยู่ในเช้านี่กะ ยังในหม้อ สี่ โทรศัพท์มันเสียชีวิต
โอ้ย มา
ได้อยู่บ่ฮะพี่
เราบ่ได้เลยของเขา
ของมึงได้ค่ะ
ของกูนี่ 32,000
กูว่ากูคือพ่อ กูขายเบิ่งคลิปมึงก็เลยเห็น
บ่ถืกบ่
แต่มัน น็อตมันลื่นน้อยหนึ่ง
เขาจะผัดสิแพงมาหยัง มันขึ้นเหี่ยวซื่อๆน่ะบ่ ห่าน ผัวก็ว่าอยากก็กินก็เอามาเผากว่า เผามื้อแลงมื้ออื่นก็ก่อซุปได้โลดแหละ คันยามสิเกี่ยวข้าวจั่งแพงมันหน่อไม้นั่น แพงเฮ็ดไม้ตอกข้าว
น็อตบ่
โอ้ มันหนาเนาะ
แบบหนาเลย บ่หาน็อตน้อยใส่
เอาน็อตอันนั้นใส่ก็ได้นะ น็อตสั้นมันมีอยู่หั่น หลายอยู่ น็อตน้อย เป็นบริษัทมันได้น็อตน้อย มันได้เข้าได้หันบีบเข้าแล้ว
น็อตใหญ่นี่จับเมี้ยนตัวหนึ่งก็ได้แล้ว
เอาตัวหนึ่งแล้วเอาตัวน้อยๆ ใส่ตัวหนึ่ง หนาให้มันหนาให้มันบาง มันบางอีหลีตัวนี้
ตัวนี้ก็ฮู้บ่เข้ากันเนาะ จักอิหยังของอิหยังตัวนี้ ของไทยที่
ของใบขึ้น ใบขึ้นมือ
ฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง มืดมาแล้ว จะว่าสิตกลัดทางบ่จัก ทางบ้านเฮาจะตกหรือบ่จัก แม่นบ่ว่าทางนั้น
มันมีข้อต่อ
เมือก่อนพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่ลูก ไอ้หิบกินซะติ ป้า ป้าเมือ กับแจ่วก็กินบ่ มันหิวมาแต่ไสเนาะบาดนี้ โอ้ย จะแม่นสาด คันมาหายายแปรแล้วมีแต่แนวแซ่บ
มันสูงเนี่ย มีนะ เห็น
อีเอ้ย มาแต่กรุงเทพฯ ฝากอันนั้นมาให้แม่เฒ่ากินหน่อยเด้อ
พังแน่ ฝากหยังแม่เฒ่าว่าสิ
อันนั้นผัดข้าวเด้อ
โอ้ย จะแม่นบ่มีแนวสั่งหลาน
โอ้ย
เอาดูครับ อยากกินผัดข้าว
โอ้ย
ถ้าผัดให้กินก็ได้ ยายแปรผัดข้าว
ทุเรียนนั่นแหละ อยากกินข้าว
โอ้ย อยากกินก็จะอยากกินเนี่ย มากินอยู่เฮือนพุ้น
ต้มมาม่าเด้อ
อยากกินหยังก็เฮ็ดกินติ เมือแล้วก็
มันบ่มีมาม่า
บ่มีได้มาม่าไวๆ หั่นน่ะ
ไวๆ
ตัวป้าแม่ป้าซื้อมาไว้ให้หั่นน่ะ
เบิดแล้ว
ป้ายุกิซื้อให้น่ะลูก
มันหมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้วก็เมือไปซื้อเอาห่อหนึ่งมาต้มกิน ส่ำนี้เลยเด้อพี่น้อง